เราก็เริ่มด้วยน้ำ 200 กรัมนะคะ ต่อด้วย นมเปรี้ยวนะคะ วันนี้ไม่มีนมสดใช้นมเปรี้ยว 35 กรัม ใช้เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ต่อด้วยน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ไข่ 1 ฟองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้แป้ง 500 กรัม ค่อยๆทยอยใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ต่อเลยจ้า จนกว่าเขาจะได้ปริมาณตามที่เราต้องการนะคะ น้ำมันเลยจ้า 2 ช้อนโต๊ะ ต่อแป้งที่เหลือเลยค่ะ ใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะ โอ้ทำแบบง่ายๆ ทำกินเองแบบนี้ง่ายสุดยอดเลยนะคะ พอได้ปริมาณขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็มาใช้เครื่องนวดมือถือกันต่อเลยค่ะ ใช้เวลานวดทั้งหมดประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็พักแป้งประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้คือเนยที่ละลายในไมโครเวฟนะคะ ผสมด้วยน้ำมันนิดนึง เรามาทาพื้น ที่ใช้สำหรับ นวดแป้งกันต่อนะคะ แป้งที่ได้ที่แล้วนะคะ หมักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง เราแบ่งแป้งกันนะคะ ได้ประมาณก้อนละ 40 กรัม 45 กรัมนะคะ แบ่งได้แล้วเราก็ปั้นให้เขาเป็นก้อนกลม ทำให้ครบทุกก้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ไว้ในถาดต่อเลยนะคะ ก่อนที่จะใส่ในถาดก็ ต้อง ใส่ เนยให้เขาไม่ติดกันก่อนนะคะ ใส่ทุกลูกเลย ตอนนี้ก็ได้แล้วเราก็ ปิดฝาตั้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาแผ่แป้งกันต่อ ก่อนที่จะทอดก็ แผ่ให้เขา ขยายนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทานกับนมข้นหวานหรือไม่ก็น้ำจิ้มก็ได้จิ้มแกงนะคะ เรามาลองดูกันนะคะว่าแป้งเขาจะเป็นยังไงบ้างเวลาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามมากเลยนะคะ นุ่มมากเลย ออกมาเป็นใย ไปลองทำดูนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ